อ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับนายต้นเหมือนเดิมเลยครับวันนี้ผมมา cast เกมTwo Piece นะครับผมในการสอน auto farm นะครับผมสอน auto farm แบบง่ายๆ easy นะครับผม auto farm ค้างคืนอะไรอย่างงี้เนาะแบบ ฟาร์มเพชรอะฟาร์ม ruby อะเนี่ยตรงเนี้ยให้ถึงแบบหลักล้านนะหลักพันล้านอะไรเงี้ยแบบมาสุ่มผลใหม่อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับที่สุ่มผลนะ ปุ๊บปุ๊บโอเคนะครับตรงนี้นะครับหรือว่าแบบอยากสุ่มผลเนี่ยแบบหลายผลอะแบบจาก auto farm อะไรเงี้ยแบบค้างคืนอะใช้วิธีนี้ครับวิธีที่ผมกำลังจะใช้นี่คือวิธีที่สามารถ auto farm ได้ครับจริงๆคือแค่ง่ายๆครับแค่คุณมีดาบในนี้นะครับในมือผมนี่นะครับ50 Robux นะครับผมใช่ไหมเดี๋ยวผมดูราคาใช่แล้วนะครับผม50 Robux นะครับผมแค่ดาบนี้ดาบเดียวนะครับผมสามารถ auto farm ค้างคืนได้ครับท่านผู้ชม แค่เสีย50 Robux ฟาร์มค้างคืนได้แล้วค่าซอสเนี่ย ไม่ต้อง max ก็ได้นะเดี๋ยวผมไปรีค่าซอสให้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปตัดตอนผมรีค่าซอสเสร็จแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวมานะครับ โอเคนะครับผมก็ไป reset stat มาแล้วนะครับผมดู stat ผมนะครับผมตอนนี้ stat ซอสนะ1,500นะครับผมนี่เราไม่ต้องอัพอย่างอื่นก็ได้นะเราแค่อัพซอสอย่างเดียวอัพให้มัน1,500แล้วก็ผมขอย้ำนะครับว่าที่เราต้องมีก็คือนี่ด้วยนะครับผมนี่เป็นดาบ50 Robux นะครับผมโอเคซึ่งมันดีมากเลยนะครับผมดาบนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูการฟาร์มนะครับว่าต้องทำยังไงถึงจะฟาร์มได้แบบ auto farm นะครับผมแล้วก็เผื่อแบบมือใหม่อย่างเงี้ยมือใหม่เราก็ทำวิธีนี้ก็ได้นะครับผมฟาร์มเวลนะครับผมเวลก็จะตันเร็วนะครับผมแค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็น่าจะตันแล้วนะครับเวลนี่ครับวิธีแบบง่ายๆนะครับผมโอเคนะเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะฟาร์มยังไงนะครับผมให้ได้เพชรเยอะๆนะครับผมมีฟาร์มอยู่2แบบนะหลักการการฟาร์มของผมเลยเดี๋ยวผมให้ดูแบบที่1ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคเราจะไปนี่ก่อน นี่เลย Pirate Master นะครับผม จุดที่เราจะมาก็คือ Pirate Master นะครับผมลองระวังนิดนึงนะครับผมขอจูก่อนโอเค ตรงนี้นะครับผม เรามาตรงนี้นะครับเรามายืนอยู่แถวๆนี้นะครับผมให้ดาบเนี่ยเรากด skill E ใส่ครับ นี่ใส่ E ประมาณนี้ ให้คลื่นอ่ะมันไปโดน ใส่ไอ้ตรงนี้ละไอ้ตรง Pirate Master แล้วก็กดยิกๆเลยนะครับผมประมาณสัก 2-3 ไม่ดิสัก10 ทีถ้าเกิด stat 1,500เนี่ยสัก10 ที20 ทีก็น่าจะตายนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค โอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็ตายไปเรียบร้อยนะครับผมอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดมันตายนะครับผมแล้วก็จะ ถ้าเราเวลน้อยๆน่ะก็จะพุ่ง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 เลยนะครับผมแบบไหลลงไปเลยนะครับเป็นไหลไหลขึ้นสิไม่ใช่ไหลลง <laughs> โอเคนะครับก็จะพุ่งแบบเยอะๆเลยนะครับผมเวลเราก็จะตันแล้วเราก็มาอัพค่าซอสอย่างเดียวนะครับผมนี่ครับเราอัพค่าซอสไปเลยนะครับผมค่าซอสที่เราจะอัพก็เอาอัพตันไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเวลมันอัพอ่ะมันก็คงเกือบตันแล้วครับผมแล้วก็มาอัพตรงนี้นะแล้วก็ลองกด skill ให้มันดูนะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราอัพจนตันก็จะตายง่ายกว่าเดิมแบบ 2-3 เท่าเลยนะครับผม ดูนะครับผม เราจะใช้ skill แค่ 3-4 skill แล้วก็มันก็น่าจะตายนะครับผม เป็นการฟาร์มแบบดีที่สุดที่ผมฟาร์มมาแล้วนะครับผมการฟาร์มอย่างนี้ แบบช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยต้องมาฟาร์มอย่างนี้นะครับผมถึงจะดีนะครับผมดูครับ5 skill ครับ ด้องครับผม5 skill คือด้องเลยนะครับผมนี่เห็นป่ะถ้าสมมติว่าเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า โอเคโอเคถ้าสมมติว่าเรา มีเพชรแบบสัก10,000อะไรเงี้ยสัก10,000เงี้ยแล้วก็มาสุ่มผลครับ นี่ตรงนี้มาสุ่มผลละไม้ปีศาจตรงนี้นะครับผม นี่ครับ นี่ให้ได้เป็นผลโกนะผลโกนี่ออกง่ายมากให้สุ่มเป็นผลโกนะครับผมแล้วก็ โอเคนะครับผมโกเรากินโกเสร็จใช่ไหมครับเราอะ ใช้ Z นะครับใช้ Z skill โกนะครับผมนี่เลือดจะพุ่งมา200,000นะครับผม ซึ่ง มันโกงมากนะครับผมในการ200,000นี้แบบที่อยากฟาร์ม ruby นะครับรอบนี้อยากฟาร์ม ruby เราอัพ defense ไปให้เต็มๆเลยแล้วกัน โอเคนะเราอยากเก็บ ruby แบบเยอะๆครับก็ ประมาณนี้ได้นะครับเอาอัพ defense ให้เต็มนะครับผมอัพซอสให้เต็มนะแค่2อย่างนี้นะครับผมไม่ต้องไปอัพอย่างอื่นให้เต็มนะครับผมแล้วก็ฆ่าตัวตายนะ โอเคนะนี่ดูเลือดผม 350,000ไม่ดิ 301,000นะครับผม 101,000แล้วกด skill Z ไปด้วยเป็น 500,000นะครับผมเลือด 500,000ดูเพิ่มทีละ 5,000 นะ แล้วเราก็จะไปดูนะครับว่าถ้าเราฆ่าบอสด้วยอย่างเงี้ยเราจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมว่าฆ่าบอสแล้วจะเป็นยังไงครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูที่บอส Pirate Buster กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผม ซึ่ง วิธีฟาร์มง่ายๆเลยถือดาบเล่มนี้นะครับผมแล้วก็ลงไปบวกเลยนะครับผมถ้าเลือดเรามี 500,000นะเราลงไปบวกแล้วเราก็ทำงี้นะครับผมคลิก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 นะนี่เรามาอยู่แถวๆมุมนี้ก็ได้ครับผมแถวๆมุมนี้ก็ได้เราใช้ดาบนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นBlack Lake ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมจะให้ดูดาบนะครับนี่ ดูครับ เดี๋ยวจะตายนะครับผมดูเลือดเราด้วยเลือดเราก็ไม่ลดนะครับผมเราสามารถ auto farm ไว้ได้นะครับผม นี่ได้ปะเห็นปะ นี่นะครับผมมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมดูเวลามันตายนะครับผมแล้วหรือว่าอยากใช้อาวุธอื่นอย่างอาวุธนี้อาวุธนี้ก็ได้นะครับผมได้ดูนะครับซึ่งตายเร็วนะอาวุธนี้เห็นป่ะทีเดียวคือตายครับผมเราใช้แบบ auto keyboard อย่างเงี้ยลงมาฟาร์มได้เลยนะครับผมดู นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กด E นะครับผมเห็นป่ะตายนะครับผมทีเดียวคือตายนะครับผมถ้าค่าซอสเต็มนี้คือตายนะ แล้วก็ดูตังค์ด้วยดูทุกอย่างที่ผมมีนะครับผมเพราะว่ามัน auto farm ไม่ได้จริงๆนะ ประมาณถ้าเกิดค้างคืนก็8ชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ตีเป็น8ชั่วโมงนะครับผมก็เราก็จะได้เพชรมาประมาณสักเกือบล้านเลยนะ ถ้าเกิดผมเดานะครับก็เกือบล้านนะถ้าเกิดเราทำอย่างนี้นะครับผมดูมันก็เกิดมันก็ตายมันเกิดแล้วมันก็ตายนะครับเห็นป่ะ ซึ่งเป็นการเก็บเพชรที่เรียบง่ายนะครับผมหรือว่าจะใช้ Black Leg ก็ได้นะครับผม Black Leg อย่างเงี้ยกด skill E ครับผมแต่ต้องอัพ melee ให้ตันนะเปลี่ยนจาก melee เปลี่ยนจากอาวุธดาบเป็น melee นะครับผมนี่เห็นป่ะมันก็จะตายง่ายเหมือนกันครับ ดูแต่ว่าเกิดเอาจริงๆนะเราก็ใช้อันนี้ก็ได้ นี่เป็นกระบองนะครับผม นี่นะครับทีเดียวคือตายเลยนะครับผมโอ้ซึ่ง มันดีนะ เนี่ยเลือดเราก็ฮิวเต็มเลยนะครับผมหรือว่า ถ้าเราไม่มีร่างทองอ่ะเราก็จะตายง่ายนะเลือดเราจะไม่ฮิวเร็วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับถ้าไม่มีร่างทองจะเป็นไง นี่นะครับผม นี่คือไม่มีร่างทองแล้วนะแต่ว่ายังเป็นรูปร่างทองอยู่นะครับผมโอเคดีเดี๋ยวให้ดูนะครับผมเลือดมันก็จะเพิ่มช้านะครับผมเลือดก็อาจจะไม่เต็มนะครับผมดู อาจจะ auto farm ไม่ได้นะครับดูเห็นป่ะมันเกิดมามันก็อาจจะตีโดนเราบ้างบางทีนะครับผม แต่รอบนี้มันไม่ตีไม่โดนนะ โอเคมันตายละนี่สมมติว่ามันตีโดนเรานะอันนี้จงใจมันโดนนะ แล้วมันก็ไม่โดนอยู่ดีนี่ มันก็ไม่โดนอยู่ดีนะครับผม ช่างมันแล้วกันนะครับผม นี่ ซึ่งฟาร์มอย่างเงี้ย สักประมาณ8ชั่วโมงอะครับเลือดไม่ใช่เลือดสิ เพชรอะ ruby อะเต็มเลยนะครับผม ruby นี่แบบ ทะลุหลอดเลยนะไม่มีหลอดสิมัน เป็นล้านนะ ruby อะเป็นล้านเลยนะครับผมถ้าเกิดเราทำอย่างนี้นะครับผม ruby นี่เป็นล้านเลยนะ ซึ่งฟาร์มอย่างเงี้ยดูดีมากเลยนะครับผมเป็นการฟาร์มที่ ผม ค้นพบด้วยตัวเองนะครับผมหรือเปล่าหรือว่ามีคนทำก่อนผมแล้วผมก็ไม่รู้นะผมไม่รู้นะครับผม หรือว่าจะฟาร์มอย่างนี้ก็ได้ฟาร์มอย่างนี้ก็ได้ใช้5 skill เองนะครับผม ดูเห็นไหมเลือดมันก็จะลดประมาณนี้ ก็เอาไว้เป็นฟาร์มมือใหม่ก็ได้นะครับผมเอาอัพแค่ค่าดาบนะค่าดาบแล้วก็ขึ้นมาบนนี้ให้ได้นะครับผมไปซื้อผลแสงนิดนึงแล้วขึ้นมาบนนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อให้เรา auto farm ได้นะครับผมแค่อัพ stat ดาบ 1,500 นะครับผมแล้วก็ใช้ skill ได้รัวๆแล้วก็ได้เวลเยอะแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็ตันง่ายๆแล้วนะครับผมซึ่ง ก็จบคลิปแล้วนะครับผมก็คลิปนี้อาจจะมีอะไร ไม่มากนะครับผมซึ่ง แบบ สอนฟาร์มเวลเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวลงมาจบนี้ดีกว่านี่ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่รับคลิปนี้จนจบนะครับผมก็ช่องผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าช่องผมก็รู้สึกดูดีนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนดูช่องผมมาตลอดนะครับผมก็ขอบคุณครับนะ ถ้าเกิดผมมีอะไรดีๆผมก็จะมาบอกใหม่ทีหลังนะครับถ้าเกิดมีอะไรผิดตรงไหนก็ตำหนิได้นะครับผมหรือว่าจะแบบ dislike ก็ได้นะครับผมเคารพในการตัดสินใจของทุกคนนะครับผมโอเคนะครับผมก็ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมขอบคุณครับ